สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับหม่ามี๊อีกแล้วนะคะ ที่ช่อง SUPERTSUKI ค่ะ วันนี้ในช่วงหม่ามี๊รีวิวค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการชงชาอีกแล้วค่ะ จะทำชาไทยไข่มุกให้ป๊าป๊าค่ะ เราจะใช้สูตรใหม่โดยปรับความหวานลงนะคะ เดี๋ยวจะใช้ชาไทยสองช้อนโต๊ะนะคะะดูเลย เราจะใส่ลงไปในถุงชาเลยนะคะสองช้อนโต๊ะฟืบแล้วก็ใช้น้ำร้อนค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร เทลงไปค่ะแช่ชาไว้นะคะ แช่ชาไว้ประมาณ สาม นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวมามิจะจับเวลานะคะ เดี๋ยวขออภัยนะคะ จับเวลาก่อนนะ ฝึก สามนาที เริ่ม โอเค เราจะแช่ชาไว้ สาม นาที ตามข้างซองที่เขาบอกเราไว้นะคะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแช่ชาไว้ สอง นาที เมื่อกี้เขาว่าไอ้สามนาทีนะ ระหว่างที่แช่เราก็ทำอย่างนี้ด้วย จึ๊บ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 คนๆ ให้น้ำร้อนผ่านชาให้ทั่วถึง เดี๋ยวเราลองดูนะคะทุกคน ว่าหม่ามีจะชงชาสำเร็จหรือเปล่า แก้วมันเล็กไปนะ อาจจะต้องซื้อแก้วขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะมาชงโดยเวลาประมาณหนึ่งนาทียี่สิบสามนะคะ เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวพอครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะมาชง อ้าวก็ครบเวลาแล้วนะคะ นี่ เราก็จะเอาถุงชาออก มันมิจะทำการราดน้ำลงไปอย่างนี้หนึ่งรอบ ให้มันผ่านชานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาถุงชาออกค่ะ เอ้าทำไมกดยกเลิกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวนะคะ ทะลักนิดนึง หยุด นาฬิกาไม่ยอมหยุดนะ อ่า แล้วเราก็จะใช้ ใช้ชาในการชงเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อ่า เราก็เทชาลงไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะใช้น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลย คนค่ะ คนให้ละลาย คนให้น้ำตาลทรายละลาย นี่นะคะ น้ำตาลละลายดีแล้วไม่มีเป็นก้อนแล้วนะคะ ก็ใส่นมข้นหวานไปค่ะ สามสิบมิลลิลิตร น่า ก็จะเป็นชา สีชาสวยแล้วเห็นไหมคะทุกคน อ่า แล้วก็ใส่นมข้นจืดค่ะ สามสิบมิลลิลิตร โอ้ใส่ได้เลย ว้าว ชาสีแดงสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นชาไทยชานม เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งค่ะ เตรียม เตรียมน้ำแข็งนะคะ เตรียมแก้วมาใส่ แต่เดี๋ยวเราจะใส่ไข่มุกก่อนนะ นี่นะคะ เราก็ใส่ไข่มุกที่เราต้มไปแล้วนะ เป็นไข่มุกปลาเม็ดเล็กนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ จริงๆเนี่ยน่าจะได้สองแก้วนะคะ เพราะว่าเราใช้แก้วเล็ก เดี๋ยววันนี้จะไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งพูนๆเลย อันนี้ชงอ่ะน่าจะได้สองแก้วนะคะ เราก็ใส่ นี่นะคะ ชานมไข่มุก มามีจะใส่นมสดไปด้วยนะคะทุกคน นิดนึง ตอนนี้เครื่องตีฟองนมเรายังตีไม่ได้นะ เราใส่นี่ไปก่อน โอ้ยล้นล้นล้น ได้แล้วนะคะ ชานมไข่มุก สูตรมะมี่ชาไทย ชาไทยไข่มุกนะคะ สีสันสวยงาม เดี๋ยวเราลองแอบดื่มก่อน คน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 นิดนึง ใส่เยอะไปมันทะลักนะ คนตรงนี้แล้วกัน อืม อร่อยอะหวานหอม มามีว่าสูตรนี้ใช้ได้นะ เดี๋ยวมามีขอแอบกินก่อน อีกกินอีกนิดนึงไข่มุกมันทะลักก็เต็มปากเลย เพราะว่ามันเป็นไข่มุกปลาเม็ดเล็กทุกคน มันปรืดเข้ามาเป็นฝูงเลย อร่อยอ่ะ ทุกคนคือรสชาติของแก้วเนี้ย หวานมันกำลังดีไม่หวานเกินไปนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ถ้าใครอยากลองทานนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ ลองทำกันนะคะ วันนี้หม่ามีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ไปละจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย